อ่า โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ กลับมาพบอีกแล้วหลังจากที่ห่างหายไปนาน เพราะคอม พังนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการจัดการ น่าจะเข้าที่แล้ว ก็เลยจัดสักหนึ่งคลิปกับ เพื่อจะได้ไม่ลืมกัน คลิปนี้นะครับ ผมจะมา test damage ของ rune รุ่นเก่าๆกับ rune รุ่นใหม่ๆนะครับผม อ่า ก็อย่างที่ทราบๆกันว่าผมใส่ rune อ่า ให้ดูกันนะครับ คือรายละเอียดลงรายละเอียด rune เนี่ยผมเคยบอกไปในคลิปเก่าๆแล้วแหละ แต่นี่คือจะมาเทียบว่า ถ้าจะหา rune ณตอนเนี้ย ให้หาแบบไหนน่าจะดีกว่านะครับ อืม คืออย่างที่รู้ๆกันว่า ผมจะใส่ผมใส่ rune รุ่นเก่านะครับ เป็น Arcane Blessing หรือที่เรียกกันง่ายๆ คือ rune เซตสอง ก็คือมันจะเป็นเซตสอง สองชิ้น สองชิ้นหนึ่งบวกสิบสอง Holy ยกเซตนะครับ อ่า คือ ผมจะไม่เปลี่ยน rune เพราะว่าผมขี้เกียจบวกใหม่ แล้วผมจะ เคยบอกไว้แล้วว่า เออ rune เนี่ย rune รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันโหด โหดกว่า rune รุ่นเก่าๆเยอะนะครับ โหดกว่ายังไงนะครับ มาดูคลิปนี้ก็อาจจะเข้าใจกันนะครับ จะใส่แล้วให้เห็นกันแบบง่ายๆเลยนะครับผม อ่า ตอนเนี้ย ผมใส่ rune เซตสองอยู่นะครับ บวกสิบสองอยู่นะครับ เป็น Holy ยกเซต ผม damage เก้าหมื่นสองพัน นะครับ ให้ดู damage เดี๋ยวๆนี้ก็พอแล้วครับ อ่า ข้างหน้าอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผม ผม อ่า ตัวละครใหญ่นิดนึง เอ้ย ตัวหนังสืออะไร ผมอยู่ เก้าสองแปดสี่เก้า แล้วคราวนี้ มาเทียบกับ rune Halloween Nightmare Halloween Nightmare ของผมที่ผมหามาได้คือ อ่า ตัวกลาง Brilliant พี เอ Brilliant แล้วก็ P Attack Brilliant นะครับผม อ่า แล้วนอกนั้นจะเป็นสเปซสปะนะครับ ประมาณนี้ Brilliant Brilliant อ่า Colorful อ่า เลือด Brilliant อะไรอย่างนี้ แต่คือเจอสามชิ้นหลักเป็นระดับ Brilliant นะครับ บวกสิบเอ็ดนะครับ อ่า มาลองใส่กันนะครับ อาจารย์ damage นะครับ เก้าสองแปดสี่เก้า นะครับ อ่า คือไอ้ส่วนเลือด ส่วน อ่า ป้องกันเนี่ย มันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้ผมบวกสิบสอง มันป้องกันเยอะ แล้วก็ตัวนี้ผมบวกสิบสอง เลือดมันเยอะ แล้วก็ตัวนี้ผมบวกสิบสอง mana มันเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะให้ดูกันแค่ damage นะครับ ว่าความแตกต่างของ rune เก่ากับ rune ใหม่คืออะไรนะครับ อ่า อันนี้คือ Halloween Nightmare อันนี้ เก้าสองแปดสี่เก้า อ่า ใส่ Halloween Nightmare นะครับ สลับกันเลย อันนี้ Brilliant บวกสิบเอ็ดนะครับ Brilliant บวกสิบเอ็ด อย่าลืมคำว่า Brilliant บวกสิบเอ็ดนะครับ เก้าสามหนึ่งสองแปด เห็นไหมครับ แค่ rune ใหม่ เป็น Brilliant บวกแค่สิบเอ็ดนะครับ บวกแค่สิบเอ็ด ก็ damage เราก็ทำให้สูงกว่า rune เก่าๆได้แล้ว เห็นไหม เก้าสามหนึ่งสองแปด แล้ว เห็นไหมครับ ทำไมมันถึงสูงฝ่า นะครับผม ออฟรวมเห็นไหมครับ มันค่อนข้างที่จะเยอะ คือคุณได้ damage ที่สูงขึ้น คุณมีได้ความวิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ มี Attack Speed สิบเปอร์เซ็นต์ มี Increase Damage นะครับ มี Regen เลือด เห็นไหมครับ เมื่อถูกโจมตี มี stun ห้าวินะครับ stun นี่ติดบ่อยมาก ติดโคตรบ่อยเลยครับ rune นี้สามารถทำให้จบเซอร์สามสิบด่านได้สบายๆเลย ถ้ามี damage ถ้า damage ถึง นะครับผม มัน stun บอสนิ่งๆเลย ก็หลายๆคนใช้มาก็อาจคนหลายๆคนที่เคยใช้แล้วก็น่าจะเข้าใจดีว่ามัน stun ดียังไงครับผม นะครับผม มันทำให้เราวิ่งไวขึ้นด้วยอย่างหนึ่งนะครับ อ่า เห็นไหม คือ เห็นไหมเรามันบวก P Attack สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันแค่ระดับ Brilliant มันก็สามารถทำ damage ได้สูงกว่า rune รุ่นเก่า ที่ บวก สิบสอง เป็นระดับ Holy แล้วนะครับผม อ่าแต่ถามว่าทำไมผมถึงไม่เปลี่ยน ก็ผมขี้เกียจบวกใหม่ครับ ผมยังใส่ rune เซตนี้ได้อยู่ ผมใส่ rune เซตนี้ได้อยู่ ก็ยังลงไหวอยู่ ก็เลยไม่เปลี่ยน แต่อันนี้ rune นี้ของผมเอง ผมใส่อีกตัวหนึ่งนะครับผม ผมลองตีบวกขึ้นมาแล้วลองใส่ดูนะครับ อืม โอเค คราวนี้ เรามาเทียบกับ God of War นะครับ God of War ตัวนี้ผมไปยืมเพื่อนมา เป็น Colorful ยกเซตนะครับผม ตัวกลาง ตัว Strength กับ ตัว P Attack นะครับผม อันนี้คือ rune ใหม่ล่าสุดนะครับ คือ rune God of War ครับ ต่อจาก Halloween Nightmare นะครับผม เป็น rune ที่ยังพอหาได้นะปัจจุบันนี้นะครับ แต่ราคาก็จะสูง นิดนึงนะครับผม แต่ก็คุ้มค่ากับการที่จะหามาใส่นะครับผม ถ้าเกิดคนที่จะหา rune มาใส่ นะครับผม ผมแนะนำ rune สองตัวนี้นะครับผม อ่ะ ลองใส่ตัวนี้ ปั๊บ เก้าสองเก้าแปดสี่เก้าสี่แปดเห็นไหมครับ เพราะว่ามันเป็นบวกสิบอยู่แล้วเป็นแค่ระดับ Colorful เห็นไหมครับ แต่มันก็แรงกว่าเซตสองบวกสิบสองของผม เพราะ บวกสองบวกสองเมื่อกี้มันเก้าสองแปดมั้งแรงกว่าหลักร้อยนะครับผม แต่อย่าลืมว่ามันเป็น Colorful นะครับ อย่าลืมนะครับ มันเป็น Colorful นะครับผม อันนี้ผมเป็น Holy นะครับผม ฉะนั้น คนที่กำลังจะหา rune ใส่นะครับ อ่า ก็แนะนำสองเซตนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูออฟก่อน อ่า ก็จะคล้ายๆกับ Halloween Nightmare คล้ายๆกัน แต่มีระยะเพิ่มขึ้นมา ได้ระยะยิงยิงไกลเพิ่ม ได้ con เพิ่มมานะครับผม อ่า แล้วก็ได้ reset skill ถ้าเกิดคนที่ดูคลิปผมที่ผม test อ่า Valkyrie ลูกค้าที่ผมหาเซตนี้ให้เขา นะครับ การ reset skill มันมันมัน reset บ่อยแค่ไหนก็อาจจะเห็นเห็นกันอยู่นะครับผม แล้วก็มี summon meteor ที่มันมี meteor ตกขึ้นมาบึ้มบึ้มบึ้มนะครับ อ่า แล้วก็มี stun เพิ่มมาด้วยเห็นไหมครับ ก็ rune เซตนี้ก็จะดีกว่าเซตนี้ แต่ถ้าเกิดจากการที่ใช้จริง การ stun เซตนี้ stun ดีกว่านะครับ แต่เซตนี้จะได้แค่ stun เซตนี้จะได้แค่ stun แต่ stun ดีฝ่านะครับแต่เกิดทำให้ทำ damage เฉลี่ยการ reset skill เซตนี้ดีกว่านะครับอ่าก็เป็นการตัดสินใจคลิปเพื่อเป็นการตัดสินใจ นะครับผมว่าต้องการที่จะ อ่าเลือกใส่แบบไหนอ่า นะครับผมเห็นไหมครับก็มันคือคุณจะไปหาระดับ Holy เลยอ่ะมันมันน่าจะหาไม่ได้แล้วแหละ แต่พวก color หรือพวก silver อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ายังพอหาได้แต่ถ้าเกิดคุณไปกำลังจะหา rune ใส่แล้วคุณไปเจอ rune เซตเก่าๆที่บวกสิบสองแล้วราคาถูกๆนะครับ ผมก็ แนะนำให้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 ซื้อมาใส่ก่อนก็ได้ถ้าคุณยังไม่มี rune ใส่เพราะว่า rune เนี่ยมัน มันสามารถไปใส่ได้ทุกตัวอย่างคลิปแล้วๆที่ผมเคยแนะนำไป นะโอเค ก็ประมาณนี้ สำหรับ ความต่างระหว่าง rune เซตเก่ากับเซตใหม่นะครับผมคุณได้อะไรเพิ่มมาบ้างคุณได้อะไรอะไรอย่างนี้มาบ้างอะไรอย่างนี้ก็ หวังว่าคงจะเข้าใจกันใน ในคลิปนี้นะครับผมกับการตัดสินใจซื้อหา rune มาใส่นะครับผม ก็ถ้าให้ผมแนะนำ ถ้าคุณไม่เจอ ไม่เจอ rune เซต เก่าๆอ่ะที่บวกสิบสองในราคาที่ถูกๆนะครับผม ก็ไปหาเซตใหม่ๆอย่างนี้ใส่ดีกว่านะครับคุณจะได้วิ่งเพิ่มได้วิ่งไวเพิ่มได้ P Attack เห็นไหมครับแล้วก็เกรดต่ำๆแต่สามารถทำ damage เทียบเท่า rune รุ่นเก่าๆ Holy บวกสิบสองนะครับอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนี่เก้า สอง เก้า สี่ แปดนะอ่ะผมสลับให้ดูกับ rune เซตสองที่ผมใส่อยู่ณปัจจุบันนะครับ อ่า นะปึ๊บเห็นไหมครับ ตอนมันคือยังแตกต่างกันแค่หลักร้อยแต่คืออย่าลืมว่าระดับมันแตกต่างกันถึงขั้นถึงสองขั้นเลยนะครับเพราะนี่ Colorful Brilliant แล้วก็ Holy นะครับอ่าอย่าลืมนะครับผมตรงนี้ต้องอย่าลืมด้วยโอเคก็หวังว่าคงจะเข้าใจกันสำหรับคลิปนี้โอเคคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรก็ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆนะโอเคก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยสำหรับคนที่ต้องการให้ผมรีวิวตัวละครเห็นขอกันมาเยอะมากเลยให้รีวิวตัวละครใหม่ก็ยังบอกเหมือนเดิมครับว่ายังไม่เล่นนะครับผมไม่มีช่องตัวละครเล่นนะครับใครจะ donate เพิ่มช่องตัวละครไว้ผมสักตัวนึงก็ยินดีต้อนรับครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับผมโอเค <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็เจอกันคลิปหน้าไว้เจอกัน ต่อไปคลิปอะไรก็ เจอกันใหม่นะครับโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็วันนี้ก็ สวัสดีครับผม